SanMinifarm สวัสดีครับ ปอกกันคือเก่าครับนะ หากินหญ้าฤดูน้ำครับฤดูฝนตกครับนะ งัวกินหญ้าส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับมีน้ำขัง ก็ต้องกินครับแฉะก็ต้องกินครับนะงัวหมู่นี้พอลุยได้อยู่ครับนะถ้าฝนตกมีน้ำแท้ๆกินได้ดีครับนะแต่ถ้าตกแบบ เอ่อบ่มีน้ำครับตกขี้ดินฟงใส่หญ้าแล้วก็บ่ค่อยกินนะครับเนาะแต่ลักษณะนี้มีน้ำแล้ว มันบ่หยะครับบอกง่ายๆคือมันบ่หยะครับกินอยู่ครับนะมีน้ำแน่นี่กินอยู่ครับ แต่ว่าถ้าน้ำขังโดนก็บ่กินอีกครับนะตัวนี้น้ำฝนใหม่ครับนะ ปีนขึ้นไปหมู่น้อยๆ ปีนขึ้นไป น้ำปั่นกับ เอ่อน้องสวย เอานะ นี่ก็สิบสาม ไปกินทั้งในน้ำมันไปงัวน้อยเพิ่นจะบ่ค่อยสู่ สู่น้ำขังนะครับสู่น้ำมีน้ำนะเพิ่นจะกินหญ้าดอนๆครับแห้งๆ ตัวนี้ก็พายุเข้าครับนะ พายุเข้านะครับตัดหญ้าให้กินแน่ กะว่าคอกจืนก็ออกมายางแน่ครับนะ พรุ่งนี้ก็บ่แน่ครับเบิ่งบรรยากาศกันครับนะ ว่าสิมาเลี้ยงบ่นะครับเบิ่งบรรยากาศฝนตกแห้งๆก็บ่มาครับนะ หาตัดหญ้าตากฝนอยู่พู้นล่ะ แต่ถ้าเกิดว่า บ่มีฟ้าฝนก็ อากาศจะอบอ้าวซื่อครับนะแต่บ่ร้อนครับนะ บ่ร้อนแรงครับร้อนอบอ้าวแต่ว่าประมาณว่าอบอ้าวเห็ดออกแต่ว่าบ่ถึงขั้นที่แบบ ทรมานปานใดครับนะคันแดดจ้าอบอ้าวนี่คักครับตัวนี้มันเป็นครึ้มอบอ้าวครับนะ งัวก็อยู่ดีนำนะ อบอ้าวแบบอบอ้าวเห็ดออกอบอ้าวฝนตกนะครับนะ ส่วนมากฝนก็อยู่ยามแลงครับช่วงนี้ฝนมาตอนกลางคืนครับตอนเย็นถึงตอนดึกนะครับนะ กลางวันก็ มีอย่างมากก็ช่วงเช้าครับนะ ช่วงเช้าประมาณแปดเก้าโมงครับอย่างอย่างสายครับเก้าโมงครับนะ ก่อนหน้านั้นนะครับนะ หลังจากนั้นมาสิบเอ็ดโมงเที่ยงจั่งซี้ก็ บ่มีฝนครับจะมีบ่ายๆครับบ่ายสี่โมงแลงเป็นต้นไปนะครับ เริ่มฝนช่วงนี้นะครับนะสำหรับ พื้นที่ที่SanMinifarmนะครับนะ สำหรับพื้นที่SanMinifarmนะครับนะ บูขึ้นไปละ น้ำปั่นเนาะต้องมาดักโซนนี้ครับนะมาดักตรงนี้ มาดักบ่ได้ครับนะ มาดักนี่สิขึ้น ไปเขาทางนี้วานเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เขาพออ้วนนะครับเขาไอ้มันคนรอนะไอ้มันคนหมาน เพิ่นวานแล้วงัวเพิ่นอยู่ฝากตรงข้ามครับมีมีตะกร้าหนึ่งอยู่นั่น เอ่อเพิ่นบ่ได้วานครับนะแต่ว่าเป็นลูกเขาบัดนี้งัวเพิ่นลงครับแต่ว่าปัญหาคือ งัวเฮาลงนำบ่ได้ครับนะ <laughs> มันลัดบ่ได้ครับเนาะ เจ้าของนาเพิ่นลงเองครับนะ ลัดบ่ได้เฮาก็ ต้องมาลัดอยู่นี่ครับนะ บูขึ้นไปเลย ลงมาเด้อ ดื้อ ดื้อ ดื้อซะ อืม กัดเทื่อละน้อยกัดไปกัดมาขึ้นมาครับ นี่ครับบ้านแล้วครับเขา มีแน่ครับเนี่ย โอ้มีอะไร นี่ อุ้ย ผมสร้างก็อยู่นี่ครับนรัดอยู่นี่นะ บองนี่นะครับ เขาขึ้นแล้วคุณ ต้องรัดอยู่นี่ครับนะ มาสั่นบ่ได้ครับนะ มาสั่นขึ้นมาครับนะ ว่าจะอัดหัวครับตัดต้นไม้อัดก่อนเอาคลิปนี้บ่ซ้ำนี้ครับนะขอบคุณที่มารับชมครับผมสวัสดีครับ